วันนี้แม่ทำถั่วเขียวต้มนะคะ เมนูวันนี้นะคะเป็นถั่วเขียวต้ม นี่เราทำในหม้อหุงข้าวนะคะ เราทำในหม้อหุงข้าว แต่ทำเนี่ยเป็นถั่วเขียวต้มนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ เพิ่มความเข้มข้นนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปด้วยนะคะ เติมความหวานค่ะ ใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ น้ำตาลนี่หลายช้อนหน่อยนะคะ เพราะเราต้องการให้มันหวานนะคะ แต่ถ้าไม่หวานเดี๋ยวเราจะเติมใหม่นะคะ ตอนนี้เราคนไปก่อนค่ะ เนี่ยพอมันสุกได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ได้ จะสุกแล้วเดี๋ยวก็จะได้กินแล้วค่ะ บูโบแม่จะสุกแล้วนะคะ ขอขยับมาใกล้ๆนิดนึง ขยับกล้องมาใกล้ๆนิดนึง นี่เลย นี่เลย อร่อยมากบูโบแม่ ขนมหวานวันนี้คือ บูโบกาแจนะคะ Padanya sana sana labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak innal hamda wa วันนี้แม่ทำกับหม้อหุงข้าวนะ กับหม้อหุงข้าวก็ทำได้นะคะ จะสุกแล้วค่ะ จะให้ดูนะคะ จริงๆมันสุกแล้วแหละ เดี๋ยวแม่จะตักให้ดูนะ นี่บูบัวกาแจแม่ดา นี่เลย บูบัวกาแจแม่ดา